ที่เรายืนอยู่นี่ก็เป็นจุดก่อสร้างสะพานข้ามทางรถไฟนะครับซึ่ง อยู่ในทางเลี่ยงเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งเป็นทางด้านตะวันตก ทางเลี่ยงเมืองนั้นจะมีสองจุดด้วยกันที่ทำสะพานข้ามทางรถไฟจุดนี้ก็เป็นสะพานตัวที่2นะครับซึ่งเราเตรียมรองรับในเรื่องของการขยายตัวทางเลี่ยงเมืองเป็น4ช่องจราจรนะครับด้านหนึ่งเป็น4ช่องแต่อีกด้านหนึ่งเป็น2ช่องอยู่แล้วก็เตรียมไว้เลยนะครับ ซึ่งขณะนี้งานก็ ช้าไปประมาณ 13% นะครับช้าไป 13% ซึ่งก็ติดอยู่ตรงการขออนุญาตทางการรถไฟนะครับซึ่งอันนี้ก็จะรับไปติดตามเร่งรัดทางการรถไฟให้อนุญาตในเข้าพื้นที่ก่อสร้างนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดของทางด้านตะวันออก เลี่ยงเมืองตะวันออกนะครับซึ่งอันนั้นดำเนินการโดยศูนย์สร้างทางและก็ศูนย์สะพานของ ขอนแก่นนะครับอันนั้นก็ ตัวนั้นจะเสร็จปี 64 นะครับตัวนี้ก็จะเสร็จปี 64 เช่นเดียวกันนะครับก็ขณะนี้นั้นทางเลี่ยงเมืองของจังหวัดสุรินทร์นั้นก็เรียกว่าครบลูปแล้วนะครับแต่ว่ามีเป็นอาจจะมี2ช่องบ้าง4ช่องบ้าง ช่วง2ช่องนั้นก็จะขยายเป็นช่วงๆไปนะครับเป็นระยะระยะไปนะครับให้ครบเป็น4ช่องทั้งหมด ซึ่งก็จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2562 ไปจนถึงปี 2565 นะครับเป็นระยะระยะนะครับคงว่าขณะนี้นั้นก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะมีแผนในเรื่องของการขยายต่อไปนะครับ ส่วนที่มาติดตามความคืบหน้าอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการก่อสร้างเส้นทางทางด้านเหนือด้านใต้ด้านเหนือด้านใต้เอาด้านเหนือก่อนนะครับช่วง สุรินทร์จอมพระ สุรินทร์จอมพระนั้นเสร็จแล้วนะครับส่วนจอมพระท่าตูมนั้นเนี่ยก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับซึ่งอันนี้ก็จะไปเชื่อมกับทางจังหวัดร้อยเอ็ดกับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้อยู่ในระหว่างการก่อสร้างเพิ่งได้งบปี 2562 นะครับ อันนั้นก็เป็นทางด้านเหนือของเส้นทางเหนือใต้นะครับส่วนทางด้านใต้นั้นก็จะเป็นช่วงของ สุรินทร์ช่องจอมนะครับสุรินทร์ช่องจอมนั้นก็มีช่วงปราสาท ช่วงปราสาทไป ช่องจอมนะครับก็อยู่ในระหว่างการก่อสร้างอันนี้ก็จะเสร็จในปี 2564 นะครับ 2564 นะครับอันนี้ก็จะเป็น4ช่องจราจรไปจนถึงชายแดนเลยนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนเหนือใต้นะครับ ส่วนทางด้าน อีกเส้นหนึ่งก็ทางด้านตะวันออกตะวันตก ทางด้านตะวันตกนั้น จากตัวเมืองไปวงแหวนนั้นก็เป็น4ช่องนะครับส่วนที่ยังขาดอยู่ก็จะเป็นเส้นอันนี้เราพูดถึงเส้นทาง226นะครับ226ก็จะมีสุรินทร์ห้วยทับทันนะครับสุรินทร์ห้วยทับทันแล้วก็ต่อจากห้วยทับทันไปอุทุมพรนะครับจังหวัดศรีสะเกษอันนี้ก็จะ เริ่มดำเนินการในปี 2563 นะครับก็จะติดอยู่นิดเดียวนะครับในเรื่องของสุรินทร์ห้วยทับทันนั้นประชาชนก็ใช้กันเยอะนะครับเส้นนี้นะครับรองจาก เส้นทางหมายเลข24ซึ่งเราปรับเป็น4ช่องจราจรเสร็จหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงสุรินทร์ห้วยทับทันตรงนี้ก็จะเจอโบราณสถานอยู่2แห่งด้วยกันนะครับปราสาทเมืองทีกับปราสาท อีกอันหนึ่งนะครับมี2อันอันนี้เราก็จะปรับแผนตรงนี้ให้ ตัดในช่วงที่เราจะต้องทำ EIA แล้วก็ดำเนินการในส่วนการขยายเป็น4ช่องจราจรไปก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงห้วยทับทันกับอุทุมพรนั้นก็จะให้ต่อเชื่อมกันให้เป็น4ช่องจราจรทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อ ลดความเสี่ยงทางด้านความปลอดภัยทางถนนนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านตะวันตกนะครับซึ่งอันนี้ทางพี่น้องประชาชนก็เรียกร้องกันมานานนะครับแล้วก็ดำเนินการในเส้นหลักก่อนโครงข่ายหลักก็คือเส้น24ให้เสร็จแล้วก็ดูเส้น226นะครับให้สมบูรณ์นะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือในเรื่องของ ช่วงของ สุรินทร์สังขะนะครับสุรินทร์สังขะซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามมติครม.สัญจรนะครับอันนี้ก็จะมีการขยายนะครับในปี เราจะเสนอในปี 2563 เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นการขยาย ช่องจราจรจาก ความกว้าง7เรียกว่า7 on 8คือ7ช่องจราจร2ช่อง นะครับ2ช่องช่องละ 3.5 แล้วก็มีหลายทางอีกข้างละ1เมตรซึ่งก็ยังแคบ ปัจจุบันนี้ข้างละ50เซนก็เรียกว่า7 on 8มันแคบ แล้วก็จะขยายให้เป็น7 on 12ก็ เรียกว่ารถวิ่งสวนกันได้นะครับแล้วก็แซงกันได้ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นมติครม.สัญจรนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่เราจะพัฒนาให้นะครับในส่วนของจังหวัดสุรินทร์นะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นช่วง ที่การเชื่อมสนามบินนะครับเส้นทาง32378นะครับ ถ้าหาก พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเวลาใช้สนามบินนั้นสนามบินที่ใกล้ที่สุดนั้นก็คือสนามบินบุรีรัมย์ที่อำเภอสตึกนั้นระยะทางประมาณ50กิโลเมตรปัจจุบันนี้เนี่ยก็ระยะเวลาการเดินทางนั้นก็ประมาณสัก45นาทีนะครับ เราก็จะปรับตรง2378ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ปริมาณการจราจรยังไม่ถึงเกณฑ์แต่ว่าหลักของเราคือว่าการเชื่อมโครงสร้างพื้นฐานของทางด้านคมนาคมให้มีความรวดเร็วแล้วก็ไร้รอยต่อ เพราะฉะนั้น2378ถ้าเราปรับเส้นทางตรงนี้ให้เป็น4ช่องจราจรตรงนี้ระยะเวลาการเดินทางของจากคนจังหวัดสุรินทร์เนี่ยไปใช้สนามบินที่บุรีรัมย์ตรงนี้ก็จะลดลงมาจาก45นาทีเหลือ30นาทีก็จะทำให้มีความสะดวกมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะพัฒนาเส้น2378กำลังดูว่าจะ แบบเรียบร้อยไหมถ้าแบบเรียบร้อยก็อาจจะผลักดันในปี 2563 เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มาติดตามงานในจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้ครับ